สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปดูเหตุการณ์การสืบราชสมบัติในสมัยสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระนะครับ หรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 9 หรือพระเจ้าท้ายสระ หรือพระเจ้าภูมินทราชา หรือพระเจ้าบรรยงรัตนาถ เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 10 แห่งอาณาจักรอยุธยา และเป็นพระองค์ที่ 3 แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ราชวงศ์สุดท้ายของอาณาจักรอยุธยา ทรงครองราชย์ระหว่างพ.ศ. 2251 ถึง พ.ศ. 2275 สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าเพชร เสด็จพระราชสมภพเมื่อปีมะเมีย จุลศักราช 1040 ตรงกับ พ.ศ. 2221 ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดีกับพระอัครมเหสีพระนามว่าสมเด็จพระพันวษา มีพระอนุชาและพระกนิษฐาร่วมพระมารดาสองพระองค์คือเจ้าฟ้าพรและเจ้าฟ้าหญิง พระองค์ประสูติตั้งแต่พระราชบิดาพระเจ้าเสือเป็นขุนนางในตำแหน่งออกหลวงสรศักดิ์ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ หลังจากพระอัยกาหรือพระเพทราชาทรงครองราชย์และแต่งตั้งพระเจ้าเสือเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลวังหน้า ทำให้สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระได้เป็นเชื้อพระวงศ์และออกพระนามว่าสุรินทกุมาร เมื่อพระราชบิดาสวรรคตในปี พ.ศ. 2251 จึงขึ้นครองราชย์เฉลิมพระนามว่าพระเจ้าภูมินทราชา แต่จารึกชะลอพระพุทธไสยาสน์วัดป่าโมกข์ออกพระนามว่า พระบาทพระศรีสรรเพชญ์สมเด็จพระเอกาทศรุต อิศวรบรมนาถบรมบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัว แต่ประชาชนมักออกพระนามว่าพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ต่อมาทรงสถาปนาพระบัณฑุลน้อย เจ้าฟ้าพรพระราชอนุชาเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ก่อนที่กรมพระราชวังบวร พระมหาอุปราชเจ้าฟ้าเพชร เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระ สมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดีทรงมอบเวรราชสมบัติแก่เจ้าฟ้าพร ขณะทรงพระประชวรหนักก่อนจะเสด็จสวรรคต เนื่องจากทรงพระพิโรธกรมพระราชวังบวร พระมหาอุปราชหลังจากเสด็จสวรรคตแล้ว เจ้าฟ้าพรทรงมิได้กระทำตามรับสั่งของสมเด็จพระราชบิดา แล้วทรงถวายราชสมบัติแก่เจ้าฟ้าเพชร ด้วยทรงดำริว่า เจ้าฟ้าเพชรทรงเป็นพระเชษฐามีสิทธิ์โดยชอบในราชบัลลังก์ แต่ทรงมีข้อตกลงว่าเมื่อใดที่พระเชษฐาเสด็จสวรรคตแล้ว หากพระอนุชายังมีพระชนม์อยู่ จะต้องยกราชสมบัติคืนให้แก่พระอนุชาสืบราชบัลลังก์ต่อไป เจ้าฟ้าเพชรก็ทรงรับมอบราชสมบัติ แล้วเสด็จขึ้นครองราชย์ การผลัดเปลี่ยนแผ่นดินในรัชกาลพระองค์จึงเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยดี ต้นรัชกาลหลังจากพระองค์ขึ้นครองราชย์ พระองค์เจ้าดำ พระราชโอรสของสมเด็จพระเพทราชา พระราชพงศาวดารไทยว่าพระองค์เจ้าดำเป็นพระบิดาของกรมขุนสุรินทรสงคราม ทรงกระทำฝ่าฝืนเข้าไปในบริเวณพระราชฐานต้องห้าม สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระทรงปรึกษากับกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือเจ้าฟ้าพร เพื่อชำระความผิดตามพระราชอาญา จึงรับสั่งให้จับพระองค์เจ้าดำนำไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์ แล้วให้นำพระศพไปฝังที่วัดโคกพระยาตามราชประเพณีโดยไม่มีการจัดพระเมรุพระศพ เมื่อคราวสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระทรงชะลอพระพุทธไสยาสน์สำเร็จ พระองค์ทรงพระประชวรลงยังไม่เสด็จสวรรคต จึงมีพระบรมราชโองการตรัสมอบเวนราชสมบัติแก่เจ้าฟ้าอภัย เป็นพระราชโอรสองค์รอง ให้เสวยราชสมบัติเป็นพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาด้วยเหตุว่า ขณะนั้นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือเจ้าฟ้าพร พระอนุชาธิราชทรงผนวชอยู่เช่นเดียวกับกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์หรือเจ้าฟ้านเรนทร เป็นเหตุให้กรมพระราชวังบวรสถานมงคลเจ้าฟ้าพรทรงไม่พอพระทัย เว้นแต่หากทรงมอบเวนราชสมบัติแก่กรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ก็จะทรงยอมให้ แต่กรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ทรงไม่ยอมรับ และไม่ทรงลาผนวช เมื่อเจ้าฟ้าอภัยทรงรับราชสมบัติแล้ว สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระจึงทรงพระกรุณาดำรัสสั่งให้เจ้าฟ้าอภัยขึ้นราชาภิเษก เจ้าฟ้าอภัยทรงทราบดีว่า พระราชปิตุลานั้นทรงไม่พอพระทัยเป็นแน่ ทรงปรารถนาจะทำสงครามสู้รบ สงครามแย่งชิงราชบัลลังก์ เจ้าฟ้าอภัยจึงซ่องสุมกำลังผู้คนและช้างม้าจำนวนมากถึง 40,000 คนในวังหลวง ส่วนกรมพระราชวังบวรสถานมงคลซ่องสุมกำลังจำนวน 5,000 คนไว้ในวังหน้า เจ้าฟ้าอภัยรับสั่งห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าเฝ้าเยี่ยมพระอาการสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระ แม้กรมพระราชวังบวรสถานมงคลก็ให้เข้าเฝ้าได้เป็นครั้งคราวเท่านั้น ทรงระมัดระวังและพยายามชักจูงเสนาบดีทั้งสี่ฝ่ายให้อยู่ข้างพระองค์ หลังจากสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระเสด็จสวรรคต เจ้าฟ้าอภัยทรงปิดความเพื่อไม่ให้ข่าวสารการสวรรคตแพร่ออกไป แล้วทรงเตรียมสรรพวุธและผู้คนให้พร้อมในพระราชวังหลวง โปรดให้ข้าราชการวังหลวงตั้งค่ายตั้งแต่คลองประตูข้าวเปลือก ไปถึงคลองประตูจีน ให้ขุนศรีคงยศไปตั้งค่ายริมสะพานช้าง คลองประตูข้าวเปลือกฟากตะวันตก แล้วรักษาค่ายอยู่ที่นั่น กรมพระราชวังบวรสถานมงคลทรงสังเกตได้ระแคะระคายว่าเจ้าฟ้าอภัยกับเจ้าฟ้าปรเมศทรงกีดกันคิดจะแย่งชิงราชสมบัติ จึงโปรดให้ข้าราชการวังหน้าเตรียมไพร่พลตั้งค่ายฟากคลองข้างตะวันออกเตรียมพร้อมที่จะทำสงคราม แต่ยังมิทรงออกพุ่งรบด้วยยังทรงไม่ทราบการสวรรคต และทรงเกรงกลัวจะเป็นกบฏต่อพระเชษฐาธิราชที่ทรงพระประชวรอยู่ เมื่อพระราชบุตรของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือเจ้าฟ้าพรเสด็จตรวจค่ายจนถึงค่ายขุนศรีคงยศ ฝ่ายเจ้าฟ้าอภัยจึงมีรับสั่งให้ขุนเกณฑ์หัดยิงขุนศรีคงยศถึงแก่ความตายแล้วทูลพระราชบิดาว่าเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย ฝ่ายข้าราชการทราบข่าวว่าจะเกิดสงครามในพระนคร ต่างพากันเข้ากับฝ่ายกรมพระราชวังบวรสถานมงคลจำนวนมาก ด้วยพระองค์มีพระทัยโอบอ้อมอารี ขณะนั้นมีผู้หนึ่งแต่งหนังสือลับการสวรรคตของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระ หมายจะให้กรมพระราชวังบวรสถานมงคลทราบความจริง ได้นำความลับนั้นไปผูกกับช้างต้นพระเกศยเดช แล้วปล่อยช้างออกพระราชวังหลวงไป ด้วยบุญญาภินิหารช้างตัวนั้นก็วิ่งข้ามน้ำตรงเข้าไปยังพระราชวังหน้า พวกข้าราชการจับช้างได้เห็นความหนังสือผูกติดกับช้างมาด้วย ก็นำไปกราบทูลถวายกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ข้างฝ่ายวังหลวง พระมหามนตรีจางวาง พระยาธรรมเสนาธิบดีกรมวัง และนายสุจินดามหาดเล็กได้แต่งหนังสือลับให้คนสนิทลอบไปถวายกรมพระราชวังบวรสถานมงคลให้ยกทัพมาพระราชวังหลวง กรมพระราชวังบวรสถานมงคลทราบความหนังสือลับ เวลาย่ำรุ่ง โปรดเคลื่อนกำลังพลไปยังพระราชวังหลวง ได้เข้าสู้รบกับเจ้าฟ้าอภัย ส่วนข้าราชการวังหลวงทั้งสามคนที่แต่งหนังสือลับ ลักลอบหนีไปยังตำบลบ้านตาลาน โดยทางเรือ แล้วยังลอบขนทรัพย์สินจากวังหลวงเช่นพระแสงชื่อ พระยากำแจกที่กำจัดภัยทรัพย์สินมีค่าเสบียงอาหารและข้าราชการคนสนิทไปด้วย ภายหลังเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศถูกจับไปสำเร็จโทษให้สิ้นพระชนม์ด้วยท่อนจันทน์ตามราชประเพณี กรมพระราชวังบวรสถานมงคล จึงได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ระหว่างที่เจ้าฟ้าอภัยฝ่ายวังหลวงคิดแย่งชิงราชสมบัติกับกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพร้อมที่จะพุ่งรบแล้วนั้น ทั้งสองพระองค์ต่างก็รอเวลาที่สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระเสด็จสวรรคต ไม่นานนักอาการพระประชวรแย่ลงจนแพทย์หลวงไม่สามารถถวายการรักษาได้สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระจึงเสด็จสวรรคตลงในปีจุลศักราช 1094 หรือพ.ศ. 2275 จดหมายเหตุของคณะบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งเข้ามาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา ซึ่งบาทหลวงเอเดรียงโลนีได้รวบรวมพิมพ์เมื่อพ.ศ. 2463 ระบุว่าสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระประชวรมีฝีในพระโอษฐ์หรือพระศอ ขณะที่ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพระจักรพรรดิพงษ์จาด บันทึกไว้ว่าพระองค์ทรงประชวรที่พระชิวหาหรือลิ้น จึงสันนิษฐานว่าพระองค์ทรงเป็นมะเร็งช่องปาก พระองค์ประชวรด้วยโรคนี้เป็นเวลานานจนเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2275 ณ พระที่นั่งบรรยงรัตนาถ หลังจากนั้นเจ้าฟ้าอภัยพระราชโอรสซึ่งอ้างสิทธิ์ในราชสมบัติและเจ้าฟ้าปรเมศได้สู้รบกับเจ้าฟ้าพรพระอนุชาของพระเจ้าไท้สะและวังหน้า และเจ้าฟ้าอาของเจ้าฟ้าอภัยกับเจ้าฟ้าปรเมศกลายเป็นสงครามกลางเมือง หลังจาก กรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระอนุชาเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทรงโทมนัสแค้นพระทัยในสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระ ด้วยเหตุผลทรงยกราชสมบัติให้เจ้าฟ้าอภัยและราชโอรส ดำรัสว่าจะไม่เผาพระบรมศพให้แต่จะนำไปทิ้งน้ำ พระยาราชนายกว่าที่กลาโหมกราบทูลเล้าโลมพระองค์หลายครั้งจนพระองค์ทรงตัดสินพระทัยจัดการพระบรมศพตามราชประเพณี แต่ทรงลดขนาดพระเมรุลงเป็นพระเมรุน้อยชื่อ 5 วา 2 ศอก มีพระสงฆ์สดับปกรณ์ 5,000 องค์ จากเดิม 10,000 องค์ ใช้เวลาทำ 10 เดือนจึงแล้วเสร็จ แล้วเชิญพระบรมศพถวายพระเพลิงเมื่อเดือน 4 ปีฉลู พ.ศ. 2276 ทรงดำรัสว่าทำบุญน้อยนักไม่สบายพระทัยแล้วทรงนิมนต์พระสงฆ์สดับปกรณ์เพิ่มเป็น 6,000 องค์ ให้สดับปกรณ์ 3 วัน แล้วถวายพระเพลิงเสร็จแล้วนำพระบรมอัฐิพระโกศน้อย แห่เข้ามาบรรจุไว้ท้ายสระนำณวัดพระศรีสรรเพชญ์ การลดพระเมรุเป็นพระเมรุน้อยทำให้การพระบรมศพสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระมีความสมพระเกียรติยศแตกต่างกับรัชกาลก่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ